สาม เรื่องที่เจ้าของธุรกิจคิดผิดตอนจดบริษัทแล้วจะต้องแก้ไขยังไง ข้อแรกคิดว่าไม่มีรายได้ ก็เลยไม่ต้องยื่นภาษี แต่ความจริงคือเมื่อบริษัทเรารันไปอะค่ะ มันจะต้องมีค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะระหว่างทาง ค่าใช้จ่ายเหล่านี้มันอาจจะมีภาษีแฝงอยู่บ้างในภาษีรายเดือน แล้วถึงไม่มี transaction ยังไงบริษัทก็ต้องทำการปิดงบการเงินเพื่อยื่นกับ ดี บี ดี ตามกฎหมายนะคะ เดือนไหนที่มันไม่มีอะยังไงเราก็สามารถยื่นศูนย์ไว้ก่อนได้นะคะสำหรับภาษีมูลค่าเพิ่ม จะได้ไม่โดนค่าปรับย้อนหลัง ข้อ สอง ตั้งทุนจดทะเบียนแค่หลักแสนต้นๆ เพราะคิดว่าไม่มีผลอะไร แต่พอเรารันธุรกิจไปจริงๆเนี่ยเงินหมุนมันจะย่อมไม่พออยู่แล้ว เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเวลาเราทำธุรกิจเนี่ยเราต้องต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ในแต่ละเดือนในการรันตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ เราต้องไปจดทะเบียนเพิ่มทุนอีกในภายหลัง ซึ่งมันจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นโดยไม่จำเป็นได้ค่ะ ข้อ สาม ใช้ที่อยู่บ้านโดยไม่มีเอกสารรองรับ อันนี้ปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะในการทำธุรกิจเราจะต้องใช้ที่อยู่บริษัทในการออกเอกสารสำคัญต่างๆ เช่นใบกำกับภาษีซื้อขาย แล้วก็อาจจะเกิดปัญหากับสรรพากรได้ในอนาคตค่ะ ถ้าคุณไม่อยากเสียเวลาแก้ไขเอกสารที่หลัง สามารถปรึกษาทีมเราได้ตั้งแต่ต้นจนจบ ทักมาที่ Supakan Accounting ได้เลยค่ะ